ที่กินยอดได้อะ ที่ผมเคยบอกอะ ที่บอกว่าเอายอดอ่อนมากินได้อะลวกอะ
ต้นอะไรนะที่อมบอก
ผมผมก็ลืมแล้ว
ผักอะไรนะ
ผักอะไรนะที่เขาทำขายอ่ะ เนี่ยนะขึ้นเองตามธรรมชาติเลย
อันนี้เป็นดงต้นผักกูดที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่มีใครปลูกครับ มันขึ้นตามความเหมาะสม ดินที่เขาขึ้นก็คือจะเป็นดินสนมนะครับ ที่จะเป็นดินฟูๆเบาๆลอยน้ำจากซากพืชนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นผักกูดนะครับ ต้นนี้ขึ้นอยู่ใต้ต้นยูคาครับ ต้นสวยมากครับเนี่ย เราสามารถ ปลูกตกแต่งบ้านได้นะครับ ปลูกเหมือนเฟิร์นทั่วไปอะครับ สวยด้วยกินได้ด้วยครับ ต้นนี้ผมขอพันธุ์ไปปลูกที่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปหากระถางสวยๆใส่แจ๋วเลยครับนี่ วางตกแต่งบ้านได้ด้วย แล้วก็เด็ดยอดกินได้ด้วยครับ ส่วนยอดตรงนี้นะครับที่ที่สามารถจะเด็ดมากินได้ครับ จะเอาไปลวกก่อนก็ได้ครับ จะกรุบกรอบอร่อยมากครับ ต้องลองชิมกันดูนะครับ ผักกูดเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่กินได้นะครับ เราสามารถเอากินได้มีวิตามิน สูงมากครับ เป็นผักที่ น่ารับประทานมากครับ ใครที่ชอบปลูกเฟิร์นนะครับ ก็ลองหามาปลูกดูนะครับ สามารถจะตกแต่งบ้านได้ แล้วก็เด็ดยอดมา ลวกจิ้มน้ำพริกได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ เวลา เราจะนำมากินนะครับ เราก็เด็ดยอดอ่อนที่ยังม้วนนะครับ ยอดที่ยังม้วนๆอยู่ครับ กรอบอร่อยมากครับ